การรักษาศีลนั้นใจเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างการฉันข้าวในบาตรสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะเป็นการฝึก เพื่อไม่ให้ยึดติดกับรูปรสของอาหารและภาชนะจานชาม ที่วัดพระอาจารย์มีการบวชอุปสมบทอยู่บ่อยๆ ที่เพิ่งผ่านมาก็มีผู้เข้าร่วมโครงการถึง 69 ท่าน ในโครงการนี้อาตมาให้ญาติโยมมาถวายอาหารร่วมกัน แล้วให้พระท่านเข้าแถวแล้วให้ญาติโยมตักอาหารคาวหวานใส่ลงในบาตร หลังจากที่ผ่านไปถึง 2-3 วัน พระอาจารย์สุ่มถามแต่ละท่านว่าการที่พระอาจารย์ให้ทุกท่านฉันในบาตร พวกเธอคิดว่าเพื่อประโยชน์อะไร คำตอบส่วนใหญ่ มักจะตอบกลับมาว่าต้องการให้พวกผมเคร่งใช่ไหมครับ พระอาจารย์ตอบกลับไปไม่ใช่เคร่งอะไรหรอก อย่างแรกต้องการประหยัดเวลาในการล้างภาชนะ ประการที่สองก็อยากจะให้ทุกท่านได้มีประสบการณ์จะได้รู้ว่าเวลาฉันในบาตรบุญอยู่ที่ตรงไหน ถึงแม้ว่าจะฉันในบาตรแต่ถ้าฉันไปเขี่ยไปฉันไปเลือกไป อย่างนี้สู้พระสงฆ์ที่ฉันเป็นปกติมีอาหารตั้งมากมาย แต่ท่านกลับสักแต่ว่าฉันไปอย่างนั้นจิตไม่ยินดีไม่ยินร้ายและติดในรสชาติของอาหารแต่อย่างใด ถ้าทำได้อย่างนี้จะดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นเวลาเห็นพระรูปใดถือข้อวัตตปฏิบัติอย่างไรหน้าที่ของเราก็แค่อนุโมทนาสาธุกับการที่ท่านทำเท่านั้นพอไม่ต้องไปเปรียบเทียบและอย่าไปเที่ยวบอกว่า พระสายไหนดีกว่าสายไหน การทำเช่นนี้ถือว่าโยมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนาเกิดความแตกแยกระวังจะบาปนะโยม ต่อไปนี้ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์ใครอย่าใช้แต่ปัญญาที่เกิดจากประสบการณ์ภายนอกในการตัดสินใจ เพราะทุกวันนี้คนส่วนใหญ่มักจะติดอยู่กับรูปธรรม จนไม่สามารถสัมผัสได้ ถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริง